สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในการทมอนทมอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาประจำเดือนตุลาคมนะครับ มันก็คือตัวนี้ครับ แต่ผมว่าแร่เฟสผมอาจจะใช้ไม่พอก็ได้ครับ ผมจะมาล่าไอเจมแล้วกันนะครับ ผมจะมาลองหามัน เดี๋ยว มีคนแนะนำบอกว่า มันเป็นตัวที่โกงมากครับ การโจมตี เดี๋ยวผมขอไปดูคร่าวๆก่อนนะครับ มันการโจมตีที่ผมไปศึกษามาครับ เลเวลประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ ก็ประมาณสักห้าแสนเกือบหกแสนแล้วนะครับ นี่ครับ ต้องหาดูในนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ นี่ครับ อ่าไม่มีนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ เลเวลร้อยยี่สิบนะครับ เลือดกี่ละกี่ล้านเนี่ยครับ ยี่สิบล้านเลยนะครับ โอ้สูงครับ ผมนับว่าตัวนี้เก่งกว่ามงอีกนะครับ การโจมตีถึงแปดแสนเลยครับ ถ้ามาเทียบกับมงนะครับ นี่ครับ ข้างๆกันเลยนะครับ เหมือนฟ้ากับเหวเลยนะครับ แต่รู้สึกว่า skill ของมงจะดีกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่ามันเก่งนะครับ เพราะว่า skill นั้นไปเสริม เอ่อ แบบตัวของมันเองนะครับ เพราะว่าการโจมตีมันช้ามากครับ การโจมตีในการเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ ก็ถือว่าดีครับ เสริมให้ตัวเองแข็งแกร่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกัชชาเลยนะครับ ไม่รีรออะไรครับ เปิดกันเลย ได้อะไรนะ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น โอ้อะไรอะไรจะออกมา น้ำตาจะไหลเป็นสายเลือดครับ โอเคครับ เปิดต่อกันเลยนะครับ ตัวใหม่เถอะขอร้องครับ โอ้โห ผมรอมาเพื่อวันนี้ครับ โอ้โห ได้ง่ายได้นาย เอ้ย ได้ง่ายได้อะไรขนาดนี้ครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ประจำเดือนนี้นะครับ โอ้โห ได้แล้วครับ เจมส์นักล่าครับ เดี๋ยวผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้อะไรครับ ของดีหรือเปล่า กลับเลยครับ กลับเลยครับ กลับเลย แต่ผมว่ามันใช้แร่เพชรมากเกินไปที่ผมจะใช้ได้ ละมั้งครับ เออใช่ครับ นี่ครับชิ้นหน้าสายฟ้าผมเอามาอัพสิครับ เก็บไว้ทำมะเขือเทศเลยครับ ผมผมอยากได้เออร่างสุดท้ายของมันนะครับไอ ชิ้นหน้าสายฟ้าเนี่ย เพราะว่าเออมันโหดดีครับ มี skill ทำให้มึนตั้งเจ็ดวินะครับ เอาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้ แป๊บนึงครับขอดูวัตถุดิบอุปกรณ์ในการ อัพก่อนครับ โอ้โห นี่ครับ ผมไม่ได้เก่งขนาดที่จะไปล่าได้เยอะขนาดนั้นครับ โอเคครับ กลับทัพก่อนครับ ผมจะเอาแค่ขั้นนี้ก็พอนะครับ โอ้โหถือว่าโหดมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว ตอนผมแบบโหดๆกว่านี้นะครับ ผมอาจจะมารีวิวไอ้เจมตัวนี้ให้ดูก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันหาง่ายเกินไปนะครับ ผม อาจคิดว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันหาง่ายเกินไปหรือเปล่า เออ ครับ ทุกคนคิดเหมือนผมนะไหมครับ ถ้า มีอะไร ถูกใจตัวนี้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ แบบหนึ่งครับ เลือดเป็นล้านแล้วครับ งงเบยครับ ผมรู้สึกว่ามันง่าย ง่ายดายไปมั้งครับ สองล้านแล้วครับ การโจมตี เออแปดหมื่นแล้วครับ ง่ายดายเกินไปครับ แต่ก็ดีนะผม ผมก็ไม่ได้เกลียดมันหรอกนะ เลือด เออสองล้านเท่าเดิมครับ เพิ่มเลือดมาตั้งสามแสน นี่ครับ ใช้แร่เพชร เยอะพอตัวเลยครับ ไม่ใช่ระดับผมที่ใช้ได้ง่ายๆแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวตอนว่างๆผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ ผมเสียดายกับตัวนี้มากเลยครับ เอามาทำเพื่ออะไรครับ แป๊บนึงครับ ขอดูก่อนนะสุดท้ายของมัน แต่ skill ก็ดีอยู่นะ ฟื้นฟูเนี่ย แต่ผมว่าไปอัพเป็นเจมหน้ากากดีกว่าไหมครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ